สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาซื้อวัตถุดิบเพื่อไปทำอาหารกันค่ะ อาหารทุกอย่างที่เห็นในนี้น่ากินมากเลยค่ะ มันเป็นอาหารสำเร็จรูปค่ะ แต่เรามาหาซื้ออาหารสดเพื่อไปทำอาหารกินเองที่บ้านค่ะ โทรมาเลยค่ะ เมื่อกลับถึงบ้านเราก็จัดการต้มเส้นสปาเกตตี้เลยค่ะ เส้นเหนียวนุ่มมากค่ะ วันนี้เราจะทำสปาเกตตี้ทะเลขี้เมาค่ะ วันนี้ทำรสชาติจัดจ้าน อยากกินอะไรเผ็ดๆค่ะ สปาเกตตี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็ทอดปลาก่อนค่ะ ปลานี้ทำการหมักก่อนค่ะ แล้วจึงนำมาทอด ใช้ไฟอ่อนๆในการทอดนะคะ ปลาจะได้เหลืองและก็ดูน่าทานค่ะ เมื่อเราทอดปลาเสร็จแล้วเราก็มาทำแกงกะหรี่กันต่อค่ะ อันนี้เป็นแกงกะหรี่มันฝรั่ง จะมีกุ้ง มีไก่ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารของเรา เมื่อกินข้าวเสร็จแล้วเราก็ออกไปเที่ยวข้างนอกบ้านกันต่อค่ะ ไปดูดอกไม้สวยๆ ไปรับบรรยากาศดีๆค่ะ
Video.
หลังจากนั้นเราก็จะกลับบ้านเพื่อไปพักผ่อนกันต่อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ